สวัสดีครับพบกับ เอ็ม สายบุญนะครับ ก่อนอื่นฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับใครกดติดตามกดไลค์กดแชร์ขอให้เฮงเฮงรวยรวยคาดแคล้วปลอดภัยมีโชคมีลาภครับ วันนี้เรามาแนะนำ พระอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ของที่คนพนัสนิคมและอำเภอชลบุรีหวงแหนครับ นั่นคือหลวง ปู่แร่วัดเชิดสำราญครับ โอ้โหเนี่ยครับเป็นสิ่งที่ล็อกเก็ตนะครับมาดูล็อกเก็ตกันนะครับเดี๋ยวมาดูล็อกเก็ตแล้วก็รูปถ่ายหลวงปู่แร่กับรุ่นนี้นะครับเดี๋ยวมาดูกันฝากกดติดตามนะครับหลวงปู่แร่ก็มีสะสมพอสมควรนะครับมาอันแรกเดี๋ยวจะไปเข้าไปล็อกเก็ตเนี่ยครับอันนี้แปะหน้ารถนะครับ แปะหน้ารถโอ้โหพร้อมจานด้วยนะครับผมยังไม่กล้าไปแปะเลยครับเนี่ยมีไว้หนึ่งนี่ครับ หน้ารถนะครับนี่หลวงปู่แร่จานด้วยนะครับนี่ครับ นี่ครับอันนี้เอาไว้นะครับสะสมแล้วก็มีรูปถ่ายนะครับรูปถ่าย อันนี้ก็น่าจะเป็นช่วง ปีสามกว่าเช่นเดียวกันนะครับรูปถ่ายนะครับ แล้วก็จะมีของล็อกเก็ตเดี๋ยวมาดูล็อกเก็ตเลยครับล็อกเก็ตของวันนี้นะครับล็อกเก็ตถ้ารุ่นแรกๆนะครับถ้ารุ่นแรกๆก็จะเป็นขาวดำแล้วก็เป็นเกลียวเชือกอันนี้เป็นภาพสีนะครับ ขาวดำผมยังหาไม่เจอนะครับกำลังหาอยู่เนี่ยครับ อันนี้คือแท้ทันหลวงพ่อและเป็นล็อกเก็ตรุ่นแรกๆยุคแรกๆของหลวงพ่อแร่วัดเชิดสำราญด้วยนะครับ ถ้าเป็นเกลียวเชือกนี่นิยมเลยนะครับถ้าเป็นขาวดำนี่นิยมสุดครับรองลงมาก็ เป็นภาพสีนะครับเนี่ยนะครับเดี๋ยวมาดูทีละเหรียญนะครับทีละเหรียญดู ทีละล็อกเก็ตเนี่ยนะครับล็อกเก็ตนะครับของหลวงปู่นะครับ ดูว่าความคมชัดนะครับเป็นเกลียวเชือกข้างหลังก็เป็นยันนะครับ วัดเซอร์สำราญนะครับนี่นะครับต่อไปครับก็จะเป็นขาวดำขาวดำนะครับ ขาวดำนี่ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่น อีกหนึ่งรุ่นเนี่ยนะครับขาวดำนะครับขาวดำ ขาวดำข้างหลังก็เป็นหลังยันนะครับนี่หลังยันเหมือนกันนะครับ นี่หลังยันนะครับ นี่นะครับดูสองรุ่นนี้รุ่นเดียวกันหรือเปล่าดูกันเทียบกันนะครับดู เนี่ยอย่างเงี้ยน่าจะเป็นรุ่นเดียวกันแล้วนะครับเป็นเกลียวเชือกกับไม่เกลียวเชือกนะครับเนี่ยครับเป็นรุ่นเดียวกันแน่นอนนะครับถ้าพูดดูพิมพ์พิมพ์หน้าของหลวงล็อกเก็ตนะครับนี่ล็อกเก็ตดูครับหน้าของหลวงปู่นะครับ ต่อไปครับ ต่อไปก็จะเป็นล็อกเก็ตก่อนเดี๋ยวไล่ล็อกเก็ตก่อนนะครับ ล็อกเก็ตส่วนสองรุ่นเนี้ย รุ่นเนี้ยผมว่าอาจจะเป็นยุคตอนปลายอาจจะเป็นปีสองห้าสี่สองครับยุคท้ายๆแล้วนะครับแต่รุ่นเนี้ยผมว่าไม่น่าทันนะครับรุ่นเนี้ยนะครับ รุ่นเนี้ยไม่น่าทันหลวงปู่แล้วนะครับรุ่นเนี้ยนะครับ ล็อกเก็ตรุ่นเนี้ยไม่น่าทันหลวงปู่นะครับรุ่นเนี้ยไม่น่าทันแล้วนะครับเดี๋ยวมีผู้รู้เพิ่มเติมก็ก็มาแจ้งบอกได้เพราะว่ารุ่นนี้ไม่ทันแล้วนะครับรุ่นนี้อาจจะเป็นยุคปลายจริงๆแล้วครับเนี่ยนะครับหน้าตาหลวงปู่นะครับส่วนรูปถ่ายรูปถ่ายถ้านิยมสุดก็ รูปถ่ายนิยมสุดก็นี่เลยครับ ไม่มีแว่นครับนิยมสุดนะครับไม่มีแว่นนะครับนิยมสุดครับรูปถ่ายนะครับรูปถ่ายถ้าไม่มีแว่นเนี่ยนิยมสุดเลยครับนี่นะครับไม่มีแว่นหลวงปู่นี่ยุคต้นๆจริงๆนะครับแต่นี่เป็นภาพผงนั่นหลวงพ่อปู่แหวนหรือเปล่านะครับนี่เขาได้มาซีนได้ได้มาเลี่ยมเดิมอย่างเงี้ยนะครับ ต่อไปนี่ก็เป็นนี่ยุคต่อมายุคต่อมาเนี่ยครับ ยุคต่อมาเนี่ยครับดูครับ เห็นไหมครับ ยุคใกล้ๆกันนะครับแต่นี่เป็น รูปถ่ายรูปถ่ายหลังกระจานครับเนี่ยรูปถ่ายกับหลังกระจานอย่างเงี้ยครับรูปถ่ายส่วนมากของปู่แร่จะหลังจานหมดครับ เป็นยันมหาอุดของหลวงปู่นะครับนี่นะครับ ต่อไปก็จะเป็นรูปถ่ายที่ นี่ที่ก็เลี่ยมเดิมนี่ครับนี่ก็หลังจานเหมือนกันแต่นี้น่าจะเป็นยุคปลายนะครับแล้วผมก็ได้เป็นถุงเลยอันนี้อันนี้ทันหรือเปล่าไม่รู้นะครับใครอยากอยากแบ่งก็ ใครที่ศรัทธาหลวงปู่แร่แล้วยังไม่มีก็รูปถ่ายผมมีปึกครับน่าจะเป็นรูปเดียวกันทั้งหมดนะครับได้มานะครับเนี่ยนะครับเดี๋ยววันรุ่นอื่นก็เดี๋ยวจะมาแนะนำอีกทีนะครับหลักๆก็น่าจะเป็นรูปถ่ายและล็อกเก็ตที่น่าสะสมบูชาของหลวงปู่แร่วัดเชิดสำราญนะครับ ใครอยากดูรุ่นไหนก็ฝาก คอมเมนต์ได้นะครับ วันนี้ขอให้เฮงเฮงรวยรวยคาดแคล้วปลอดภัยมีโชคมีลาภสวัสดีครับ